มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆ กับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน ขอแสดงความเสียใจกับน้องนุ่น 31 มีนาคม 2568 ฉันรักสาธารณสุขศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏเลยได้โพสต์ข้อความพร้อมรูปภาพ ของนางสาวสุมิตานามบุรีหรือว่านุ่น อายุ 23 ปี นักศึกษาสาขาวิชาสาธารณสุขศาสตร์ รุ่นรหัส 63 แสดงความเสียใจและไว้อาลัยต่อการจากไปในเหตุการณ์ตึกสตงถล่มที่เขตจตุจักรกทม เมื่อวันที่ 28 มีนาคมที่ผ่านมา ทั้งนี้นางสาวสุมิตาเป็นชาวอำเภอเฝ้าไร่จังหวัดหนองคาย ได้เดินทางไปทำงานกับพ่อและแม่และพี่ชาย เพื่อหารายได้พิเศษระหว่างปิดภาคเรียน โดยมีกำหนดเข้ารับพระราชทานปริญญาในช่วงเดือนเมษายน 2568 นี้ ขณะที่แม่และพี่ชาย เจ้าหน้าที่กู้ภัยได้พบร่างแล้ว ส่วนพ่อยังเป็นผู้สูญหาย โดยเจ้าหน้าที่ได้นำร่างทั้ง 3 เดินทางสู่ภูมิลำเนาที่จังหวัดหนองคายแล้วค่ะ ขอแสดงความเสียใจด้วยนะคะ
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะครับ ขอบคุณครับ